Your whole life, you pushed yourself to be faster than Don, smarter than Don, stronger than Don. But could you kill him?
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เปิดตัวมาด้วยคลิปตัวอย่างบางตอนนะครับ ผลงานของหนังกลางแปลงรุ่งโรจน์ภาพยนตร์นะครับ หนังกลางแปลงหน่วยนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่นะครับ เป็นระบบดิจิตอลนะครับที่สมบูรณ์แบบนะครับ ในปีนี้ก็ เตรียมหนังไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังไทยจีนฝรั่งนะครับ ซึ่งแสงสี ที่เรานำมานี่ก็เป็น คลิปบางส่วนนะครับ จากทีมงานรุ่งโรจน์ภาพยนตร์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ในหน้างานปีนี้นะครับแฟนๆ FC นะครับที่อยู่ในเขตภาคตะวันออกแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับอยากจะติดต่อหนัง กลางแปลงสักจอนะครับ ก็อย่าลืมรุ่งโรจน์ภาพยนตร์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับคลิปแล้วก็ภาพประกอบบางส่วนนะครับจากทีมงานรุ่งโรจน์ภาพยนตร์นะครับ ที่ทางช่องรวมเรื่องราวหนังแปลงไทยของเราได้นำมารวบรวม ทุกหน่วยนะครับในประเทศไทยนะครับที่ เรามีข้อมูลนะครับทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับนำมาลงให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับแฟนๆหนังแปลงทุกท่านได้ชมกัน สำหรับเบอร์โทร รุ่งโรจน์ภาพยนตร์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ทางช่องก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิป ให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนะครับ ไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ก็โทรไปสอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะ จบ เรื่องราวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับหนังกลางแปลงนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ จะนำเสนอเรื่องราวหนังกลางแปลง ทุกๆเรื่องนะครับ ที่เรามีข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ